คำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะ มันก็คือคำที่ประสมสระอะและคงรูปสระอะไว้ ซึ่งถ้าประสมอยู่ที่พยางค์ข้างหน้านะคะ ให้ออกเสียงอะเพียงครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ คือออกเสียงเบาๆนิดนึงนะคะ เรามาลองดูตัวอย่างของคำที่ประวิสรรชนีย์ที่อยู่พยางค์ข้างหน้ากันนะคะ นักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ repeat after me นะคะ กระซิบ กระดาษ กระดูก กะทิ กะเพรา คะน้า บะหมี่ ประกาศ ระกา สะดวก แต่มันก็มีอีกนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ที่เป็นสระอะเนี่ยผสมอยู่ข้างพยางค์ข้างหลังนะคะ ทำให้นักเรียนเนี่ยต้องออกเสียงแบบเต็มเสียงเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า นักเรียนนะคะ พูดตามคุณครูนะคะ repeat after me นะคะ คำแรกคือ จังหวะ ซาบะ มะระ ธุระ มานะ ระยะ ลักษณะ ศิลปะ หิมะ อิสระ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เรามาลองเล่นเกมทายคำจากภาพกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะขึ้นภาพให้นักเรียน และนักเรียนลองเดาดูนะคะว่าเป็นคำว่าอะไร ซึ่งคำทั้งหมดนี้เป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ดูรูปแรกนะคะ รูปนี้คือคำว่าอะไร ให้เวลา สาม วินาทีค่ะ one two three เฉลยนะคะ คำตอบคือ มะพร้าวค่ะ หรือว่าต้นมะพร้าวนะคะ ต่อไป next รูปนี้นะคะ คือรูปอะไร one two three เฉลยนะคะ คำนี้ก็คือ กระเป๋าค่ะ รูปต่อมานะคะ สัตว์ชนิดนี้คืออะไร one two three เฉลยค่ะ คำนี้ก็คือ นกกระจอกค่ะ ข้อต่อมานะคะ รูปนี้ เด็กผู้หญิงกำลังเต้นอะไรอยู่คะ สามวิเหมือนเดิมค่ะ one two three เฉลยนะคะ ก็คือเต้นระบำอยู่นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ รูปนี้เด็กผู้หญิงเขาปั้นอะไรขึ้นมาคะ one two three เฉลยนะคะ ก็คือปั้นตุ๊กตาหิมะขึ้นมานั่นเองค่ะ ตุ๊กตาหิมะหรือว่าหิมะอย่างเดียวก็ได้นะคะ เป็นไงคะ นักเรียนลองเดาแล้วถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย โจทย์นะคะ นำคำที่ประวิสรรชนีย์เติมลงในช่องว่าง ซึ่งกำหนดมาให้ทั้งหมด ห้า คำนะคะ คำแรกคือ คะน้า มะลิ ทานตะวัน มะละกอ ศิลปะ ให้นักเรียนนะคะ ลองตอบดูนะคะว่าจะต้องเติมคำว่าอะไร ดูข้อแรกนะคะ number one ดอกจุดๆๆมีสีขาวกลิ่นหอม number two จุดๆๆดิบใช้ทำส้มตำ number three แก้มวาดรูปเก่ง จึงชอบเรียนวิชา จุดจุดจุด number four ดอกจุดจุดจุดมีสีเหลืองสวยงาม number five ผักจุดจุดจุดมีรสขม นักเรียนลองเดานะคะ ไม่ต้องเขียนนะคะ ให้นักเรียนพูดตอบออกมาเลยค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ให้เติมคำประวิสรรชนีย์ number one เราจะเติมได้ว่า ดอกมะลิ มีสีขาวกลิ่นหอม number two มะละกอดิบ ใช้ทำส้มตำ number three แก้มวาดรูปเก่ง จึงชอบเรียนวิชาศิลปะ number four ดอกทานตะวัน มีสีเหลืองสวยงาม and number five ผักคะน้า มีรสขม เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนตอบถูกทั้งห้าข้อเลยไหมคะ Very easy เลยใช่ไหม ทบทวนความรู้ในวันนี้นะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ คือคำที่ประสมสระอะ แล้วก็คงรูปสระอะไว้อยู่นะคะ ถ้าอยู่พยางค์หลัง ให้ออกเสียงอะเต็มเสียง แต่ว่าถ้ามันอยู่พยางค์ข้างหน้าให้ออกเสียงอะเพียงครึ่งเสียงนะคะ